ถึงแม้จะยังไม่คืบหน้านะคะในการติดตามตัวผู้ต้องหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคกลางแต่จากผลการตรวจสอบ DNA ผู้ก่อเหตุใน 9 คดีย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ปี 2553 พบว่า DNA ของผู้ก่อเหตุตรงกันนะคะขณะนี้ตำรวจต้องเร่งเพิ่มพื้นที่ในการสอบสวนและให้รางวัลสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสเป็นเงิน 100,000 บาทค่ะ ชาวบ้านในชุมชนต่างๆของอำเภอนครชัยศรีและอำเภอพุทธมณฑลจัดเวรยามคอยเฝ้าระวังเหตุร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครองเพราะว่าคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 72 ปีผ่านมา 2 วันแล้วแต่ว่ายังติดตามผู้ก่อเหตุไม่ได้ ผู้หญิงสูงอายุบางคนระบุว่ากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยและต้องให้ลูกหลานรับไปดูแล ตำรวจวางมาตรการป้องกันการก่อเหตุซ้ำด้วยสายตรวจและชุดปฏิบัติการพิเศษออกตรวจตามบ้านเรือนประชาชนในจุดเสี่ยงรัศมี 30 กิโลเมตรเน้นดูแลบ้านที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ริมน้ำ พลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ระบุว่าตำรวจกระจายตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยในรัศมี 5 กิโลเมตรจากบ้านเกิดเหตุ โดยหลังจากมีผู้ให้เบาะแสมากขึ้นนอกจากนั้นได้ขยายพื้นที่ขอบเขตการสืบสวนเพิ่มในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่นครปฐมราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามเพราะเชื่อว่าผู้ก่อเหตุยังหลบหนีไปได้ไม่ไกลและได้เพิ่มรางวัลนำจับ 100,000 บาทให้แก่ผู้แจ้งเบาะแส นำไปสู่การจับผู้ก่อเหตุได้ ผลการตรวจ DNA ผู้ก่อเหตุที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุครั้งล่าสุดในตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีเมื่อ 3 วันก่อน พบว่าตรงกับ DNA ผู้ก่อเหตุที่ได้จากคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงอีกหลายคนก่อนหน้านี้ทั้ง 9 คดีตั้งแต่ปี 2553 คดีล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุในจังหวัดนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครตั้งแต่ปี 2553 ถึงปัจจุบันพบว่าก่อคดีมาแล้ว 12 คดีแต่แจ้งความ 10 คดี มีหลากหลายมุมมองนะคะต่อคดีล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้หญิงโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงสูงวัยค่ะ สำหรับคดีนี้ในสายตาของนักปรัชญาด้านทฤษฎีสตรีนิยมดร.ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์ระบุว่าคงจะเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุปว่าผู้ก่อเหตุมีความผิดปกติทางจิตเพราะที่จริงแล้วคดีล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้หญิงแบบนี้น่าจะสะท้อนปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพและเรื่องเพศค่ะเป็นการให้สัมภาษณ์กับคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
คือประเด็นนี้วิธีที่ถูกนำเสนอเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นเรื่องของความวิตถารหรือความผิดปกตินะคะคือเนื่องจากการข่มขืนเนี่ยผู้ถูกกระทำเป็นผู้หญิงที่ คนทั่วไปรู้สึกว่าอยู่ในวัยที่เลย ที่จะได้รับความสนใจในทางเพศหรือว่ามีแง่มุมมีชีวิตในเรื่องเพศไปแล้วเราก็เลยมองไปเป็นเรื่องความวิตถารนะคะหรือความผิดปกติทีนี้มันก็เลยทำให้มองข้ามแง่มุมที่สำคัญไปอยู่หลายอย่างก็คือมองไปว่าคนทำเนี่ย ผิดปกติเป็นบ้าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เรื่องแบบเนี้ยมันในที่สุดแล้วมัน ไม่ได้ถูกเชื่อมโยงไปสู่ประเด็นที่ใหญ่กว่านะคะก็คือพอเกิดเรื่องแบบนี้นะคะแล้วทุกคนก็จะพูดเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดหรือว่ามันเป็นกรณีที่ เป็นกรณีหายากอะนะคะคือไม่ได้เกิดอะไรแบบนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยดิฉันก็เลยลองไปสำรวจเร็วๆสำรวจเร็วๆนะคุณใช้เวลา3นาทีเนี่ยสำรวจข่าวนะคะว่ากรณีข่มขืนที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยนะคะผู้ถูกกระทำเป็นใครบ้างในช่วง6เดือนหลังเชื่อไหมว่าใน6เดือนของปีที่แล้วเนี่ยนะคะเรา6เดือนหลังเนี่ยนะปรากฏว่ามีผู้หญิงที่อายุ90กว่า80กว่า90กว่าเนี่ยถูกกระทำความรุนแรงทางเพศถูกข่มขืนเนี่ยนะคะ 4-5 ราย นะคะรายที่อายุเยอะที่สุดเนี่ยคือ101ปีนะคะ ถูกข่มขืนเนี่ยทีนี้ถ้าคุณไปดูเรื่องพวกนี้ให้ดีๆก็จะพบว่า แบบแผนมันจะคล้ายๆกันนะคะ
ขณะที่ตอนนี้นะคะมีคนในสังคมกำลังมองว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ค่ะมีความผิดปกติทางจิต อาจารย์มองคนในสังคมยังไงบ้างคะ
คือเวลาที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งช็อกเรานะคะเช่นคนกระทำความรุนแรงในรูปแบบที่โหดร้ายมากนะคะกับกลุ่มคนซึ่งเรารู้สึกสะเทือนใจเช่นเด็กหรือคนสูงอายุเนี่ยนะคะ วิธีที่ดีที่สุดคืออธิบายว่าคนนั้นน่ะบ้า หรือผิดปกติผิดปกติแปลว่าไม่เหมือนคนที่เหลือซึ่งปกติในเครื่องหมายคำพูดใช่ไหมนะคะคือพอคุณอธิบายอย่างเงี้ยมันสบายใจดีนะว่าคนที่เหลือเนี่ยไม่ได้เลวร้ายมันไอ้คนที่เลวร้ายเนี่ยคือคนบ้าหรือคนที่ไม่ใช่ธรรมดานะคะวิธีแก้ปัญหาก็คือจัดการกับคนบ้าหรือคนที่ไม่ธรรมดานี้สังคมก็จะสงบสุขเหมือนเดิมสบายใจที่สุดนะคะคือคำอธิบายแบบนี้มันสะท้อนวิธีคิดของคนในสังคมนะคะซึ่งจะบอกว่าวิธีคิดอย่างนี้ใช้ไม่ได้หรืออะไรยังไงมันก็อาจจะต้องทำความเข้าใจไปมากกว่านั้นนะว่าคือคนในสังคมก็คงอยากจะรู้สึกไม่อยากจะคิดอะไรเยอะ นะคะอยาก จะมองเห็นทางออกง่ายๆเร็วๆกับปัญหาเหล่านี้นะคะคำอธิบายเรื่องความบ้าหรือวิตถารเนี่ยมันจึงได้ปรากฏเสมอเวลาที่เกิดความรุนแรงใหญ่ๆ
กรณีที่มีผู้ก่อเหตุล่วงละเมิด
คนส่วนใหญ่มองว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้ชายและผู้หญิงเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสังคมปัจจุบัน
หญิง
จนเกิดการตั้งคำถามถึงความเท่าเทียมกันในทุกเพศ
จากที่มีกฎหมายเพศสภาพเข้ามานะคะเพื่อเป็นหลักประกันว่าทุกเพศจะต้องมีความเท่าเทียมกัน สถานภาพของผู้หญิงด้านหน้าอาจจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจากกรณีนี้อาจารย์มองว่าควรจะมีการเพิ่มเติมหรือว่ามีประเด็นไหนที่ควรจะต้องแก้ไขบ้างไหมคะ
คือถ้าเรามองว่ากฎหมายนะคะการออกกฎหมายจะเปลี่ยนโลกได้เนี่ยก็คงเป็นการมองที่อันตรายมากนะคะเพราะ สิทธิหรือการรับรองอย่างเป็นทางการโดยกฎหมายของรัฐเนี่ยนะคะอาจจะมีผลหรือไม่มีผลเลยในทางปฏิบัติก็ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อวิถีชีวิตค่านิยมของคนที่เกี่ยวข้องนะคะหมายถึงทั้งฝ่ายพลเมืองเองแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐและอะไรอื่นๆนะคะคุณออกกฎหมายรับรองสิทธิรับรองความเสมอภาครับรองเสรีภาพในบางเรื่องอย่างเป็นทางการเนี่ยแต่คนยังคิดเหมือนเดิมเนี่ยโลกมันไม่เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นก็ คือการมีกฎหมายถามว่าดีไหมในบางเรื่องดีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็จะเป็นเครื่องมือในการป้องกันหรือว่าเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ของคนในเวลาที่จำเป็นได้แต่ว่าปฏิเสธเราคงไม่สามารถจะปฏิเสธหรือไม่คิดต่อเรื่องความเชื่อความหมายของคนนะคะ
กรณีที่มีผู้ก่อเหตุนะคะล่วงละเมิดทางเพศ
รองศาสตราจารย์ชลิดาภรณ์ยังบอกว่าผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นวัยไหนไม่มีความปลอดภัยเรื่องการถูกล่วงละเมิด และบ้านที่คิดว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยแล้ว วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน